สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ป้อมมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
ไตระยะที่สี่
อ๋อตายระยะที่สี่อื่
ใช
ม
แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ระยะที่สี่แล้วกลับมาเป็นระยะที่หนึ่งแต่กลับมาเป็นระยะที่หนึ่งได้ยังไง
ค่ะ อ๋อ
UMI เจลมหัศจรรย์อีกแล้วครับท่าน นี่ให้ให้น้องกวางดูก่อนว่าส่งภาพอะไรคะสติกเกอร์
ค่ะ โอ้ ชัยโย อย่างนี้เลยค่ะ
อ่า นี่คือลูกค้าส่งมาให้ชัยโยใช่
แบบดีใจ
อันนี้คือ
อืม
รอบสามเดือน
ค่ะ
อ่า ตอนที่เขามาหาพี่นี่คือ ก่อนหน้านี้คือสี่สี่สี่สิบกว่าปลายๆแล้วแหละ
ค่ะ
อันนี้คือครั้งแรก
ค่ะ
ที่หลังจาก control เรื่องของอาหาร
อ่า
ก็เริ่มต้นที่ห้าสิบหก
ค่ะ
พอห้าสิบหกปุ๊บ เคสนี้คือค่าของเสียไม่สูง
อืม
เราปรับเรื่องอะไรบ้าง ปรับเรื่องการทานวิตามินที่เกินไป
อืม
อ่า ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่จะมีอยู่ในตู้เย็นหรือมีอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งเลยก็คือ
ค่ะ
พวกชาระบาย
อืม
อ่ากลัวลดความอ้วน
อืม
อ่าดีท็อกที่บอกว่า อ่าให้หยุดก่อน
ค่ะ
อ่าช่วงที่เราฟื้นไตให้หยุดก่อนเอาหยุดอะไรที่มันเกินกว่าความจำเป็นที่เราคิดว่ามันน่าจะช่วยเราเอาหยุดก่อน
อืม
อ่าปรากฏว่าสองเดือน ค่าซึ่งค่าโชคดีที่ค่าของเสียเขาไม่สูง ค่า จี เอฟ อาร์ เพิ่มขึ้นจากเดือนหนึ่งเดือนแรก
ค่ะ
อ่า จากห้าสิบหกขึ้นมาเจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ
ก็ยิ้มแล้วนะ พอวันนี้เพิ่งไปตรวจมาขึ้นมาเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าโอ้โห
จากห้าสิบหกขึ้นมาเก้าสิบเก้านี่เกินยิ้มนะถึงขนาดกระโดดชัยโยเลย
นี่จะแบบจะจะปกติแล้วนะเนี่ย
ใช่
อ่า
คือเก้าสิบเก้านี่ดีมาก
ใช่ดีมากอ่ะ
ดีมากแบบเราก็เป็นคนแนะนำเราก็ยิ่งดีใจใหญ่เลยนะเพราะว่าน้อยคนที่จะขึ้นมารวดเร็วขนาดนี้แต่
อืม
เชื่อว่าการรับประทานที่เกิน เกินกว่าความจำเป็นมันเป็นปัจจัยหลักเลยนะอันนี้ที่ที่ขึ้นเร็วขนาดเนี้ยหลายคน
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่เนาะตั้งแต่ดูดู เป็นที่ปรึกษาให้หลายคนมาคิดว่าปัจจัยในอีกตัวหนึ่งที่น่า
ค่ะ
น่าหยุดดูอ่ะก็คือพวกวิตามินต่างๆผู้หญิงอะนะก็จะอยากจะผอมอยากจะสวยที่นี่เราลืมไปว่าร่างกายเรามันกำลังรับภาระไตมันกำลังรับภาระเป็นตัวคลีนทุกอย่างแล้วคลีนออกไม่หมด
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เลยกลายเป็นทำให้ไปเป็นภาระ
อืม
เนี่ยอันนี้เห็นชัดเลยว่าเขาหยุด หยุดทุกอย่างหยุดวิตามินหยุดยาถ่ายหยุดชาระบาย สามเดือนเองอ่ะ
อืมแล้วนี่เขาทานของเราเขาทานอะไรไปบ้าง
อืม อ๋อทานชุดเหมือนเดิมชุดใหญ่ใช่
ชุดใหญ่
UMI สองฮาร์ดหนึ่ง
ฮาร์ทหนึ่งอืม
ชุดนี้เชื่อเถอะเนาะถ้าไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายลองดูเพราะว่าขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
มัน ไม่แพงเลยนะมันถูกมากเนาะ
อืมใช่ใช่ มันถูกมากแล้วสำหรับร่างกายของเรา
สำหรับเนาะเออ เออวันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่นำมาฝากสำหรับเนาะครอบครัวดีใจไปกับเขาด้วยนะคะ
ค่ะ สองเดือนขึ้นไป จี เอฟ อาร์ ขึ้นไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สุดยอดมาก
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คนปกติเลยนะแล้วเป็นคนปกติที่แข็งแรงมากด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอเควันนี้เก็บมาฝากแค่นี้ใช่
ดีใจด้วยกับเคสนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.